มาแล้วครับ ร้อยสิบหรอ ร้อยสิบหรอ มาแล้วแซงนะครับ สวัสดีครับผมช่องสจหนองกระมัลเช่นเคยครับคลิปนี้ มาส่งน้องชายนะส่งมอบรถแล้ว น้องชายเอารถกลับแล้วครับ รถจบนะทุกคนก็ ทำ จี พี เอส ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะคันนี้ รถมันเป็นทรงเดิมนะมีตะกร้ามีกระจกมีอะไรครบนะ รถหนักๆเลยรถธรรมดาเดิมๆอ่ะ มีบังโซ่ครบ เลยว่าจะ ให้หมอบเล่นหน่อยนิดนึง เงาเงา <laughs> เดี๋ยวแข่งกับลีดคันนี้ก็ได้นะลีด เดิมเจอว่าลีดคันนี้ เนี่ย เสียงเพราะๆนะครับ ท่อผ่าจากช่างโพดนครปฐมนะครับ รับแก้ท่อแก้อะไรทุกอย่างเลยคือว่าผ่าก็ได้ สร้างท่อดิบก็ได้นะ จัดได้หมด มาแล้วครับ ร้อยสิบหรอ ร้อยสิบหรอ มาแล้วแซงนะครับ เนี่ย โอ้ย ฮ่าฮ่า มาแล้วโดนร้อยยี่สิบห้าครับผม มาแล้ว โอ้ขนาดแรงนะ โอ้ย โคตรแรงเลยร้อยหกยังไม่ทันเลย หมอบกัน โอ้ยแรงนะวะ เฮ้ย โคตรแรง ไอ้เหี้ย ดูดดูด โอ้ยไม่ทันว่ะ แรงเกิน แรงเลยวะ คนอะไรไม่มีตำรวจไว้เมื่อกี้เยอะ ร้อยหกแล้วไม่ทันอ่ะ คันนี้มันเป็นสเตอร์ใหญ่นะสเตอร์หน้าใหญ่นะสเตอร์สิบห้า แค่ไมค์มันจะขึ้น เร็วๆไงไม่รู้ผมแปลกๆอ่ะผมเคยจับนะจมไมค์นี่ได้ร้อยสี่สิบห้า จี พี เอส นะ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบมัน เออ <laughs> ก็แรง ของแท้ เราเวียมันเราเวียมันแย่นะเออ ทางไม่ดีนะทุกคน รอบตัดไม่ได้ปะ เบิ้ลเบิ้ลโหดๆแล้วปะ ต้องสดับเลย รอบตัด รอบ รอบหนึ่งหมื่นสองร้อยเออ ตอนแรกเวียหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าอืม เดี๋ยวมาเด้อ แม่ร้อยหกตามไม่ทันอ่ะโอ้สุดยอด เวียเวียเออเวียทนนะเนาะ โมเรงด้วยล่ะ ตามเตือนมันลุยเนาะ ห่างเนาะประมาณปรำช่วงรถติดปรำประมวยเออ บางกำลังน้องมอบนะแบบกุยที่น้องปุงน้องมอบมาเออเวียเวียโต เออถือว่าโอเคโอเคผ่าน เออ น้องไหลเจงพ่องไหนไหลเจงพ่องนะเออ ไหลออกวิ่งได้เฉยอ่ะ เฉือนมาเลยวะ <laughs> ลือด้วย รอบกำลังพอดีสเตอร์น่าจะตัดนะสเตอร์น่าจะตัด ต้องเวียเวียรอบเวียเคลียร์จมอนติ้นนะอืม มันทาเตบังลมน้องโมพองได้ไหม ทาเตบังลมน้องโมพอง เออ เออ คำได้ให้ไหม รถลงด้วยเนาะ นี่นะลงสำหรับบ้องไหนลง เออ พ้นลงอ่ะ เนาะ เบอร์เบิ่มกันเบิ่มกันโมกกันอ้าวนะโหเร่ง เออ เวียกันโมกกันอ้าวพองไปทั้งคน โอ้ย จบงานแล้วก็คือว่า เอากลับไปใช้งานต่อนะคนนี้ ฮะ หน่วยไปกัดบอลยูเทิร์นนุ้ย อืม อันนี้ก็คือว่าไล่ไป อันนี้ก็คือว่าไล่ไปทำงานนะขับขับทำงานนะ แรงด้วยทำงานด้วยโอ้โหโคตรเอาอะ ถือว่าแรงใช้ได้ เมื่อกี้พากันนั่งขับน่าจะร้อยสี่สิบ จี บวกอะ เต้นด้วยต่อ ถ้า ไม่มันจะฟาดเร็วๆแข็งๆไงไม่รู้มันเร็วอ่ะ ผมวัดได้อ่ะตอนที่ลองวิ่งร้อยหกสิบหน้าไมค์ดูนะ มันได้ร้อยสี่สิบห้า จี พี เอส อ่ะ ไม่รู้ว่ามันทำไมมันถึงแข็งนะ จี พี เอส GoPro ได้ร้อยสี่ร้อยสี่สิบห้านะ แล้วก็ โทรศัพท์มันก็ได้ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้ากว่าร้อยสี่สิบหกอ่ะ มันต่างกันยังไงไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์เลยนะทุกคน อยากรู้นะเป็นความรู้ ต่อให้เดี๋ยวจะส่งน้องน้องชายแล้ว ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปหมอบเล่น นี่บังรอนเลย นี่นี่บอลไฟเออนี่รอนรอนกินโมเลยเออ เต้าโชคเจีย เคยกินทำไม ไปโชคดี ไปโชคดีตรงนี้แหละพี่กับนี่ ตรงทางปลอดภัย สองเรียบร้อย คือจบงานนะฉะนั้นคือเป็นลูกห้าสิบเจ็ดนะ ชักก็ เท่าไหร่ไม่รู้สามหรือห้าไม่รู้ ไม่ได้วัดดูนะแต่ประเด็นมันมามินมินสองมิลนะประเด็นสองมิล คันนี้สเตอร์หมดนะเพราะว่าผม ผมไม่ได้ คือว่าไม่ได้ ไม่ได้ไล่ปลายนะก็คือว่าจะเอาแค่นี้แหละ ขับใช้งาน ก็ประมาณเนี้ย นั่งขับเอา อย่างน้อยก็นั่งขับจมไหมอ่ะ เนี่ยนั่งขับอ่ะ สเตอร์มันหมดนะทุกคน มาหมอบดูนะ เนี่ยสเตอร์หมดแล้ว สเตอร์มันหมดแค่นี้ ใช้สเตอร์ใหญ่นะ ข้างหลังก็ใหญ่ข้างหลังใส่สามสิบสองนะ แต่มันขึ้นไวนะ ก็หมอบได้ครับ แป๊บเดียวก็จมแล้ว มันหมอบสุดไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยโดดไอ้สัตว์เอ้ย ปล่อยเกียร์ปุ๊บโดดเลย ก็ประมาณนี้วันนี้ก็มาส่งน้องชาย คือว่าน้องเขาเอารถมาทำนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ ก็ขำๆหนุกๆไป เดี๋ยวก็จะไล่ใหม่แล้วโอ้ผมน้ำหนักตอนนี้ก็แปดสิบบวกอะแปดสิบห้า วิ่งได้แค่นี้ก็เอาแล้วแต่จริงๆมันไม่ตัดนะผมถ้าผมหมอบสุดๆอะมัน มันไปกว่านี้นะ อันนี้ผม remap ไงกล่อง remap ก็มาขับเล่นด้วยกันได้นะทุกคนก็ ผม ไม่ว่าอะไรนะผมเป็นคนแบบ ชอบ มีคนเยอะๆเพื่อนเยอะๆเงี้ยผมไม่เคยไปทะเลาะกับใครนะก็ สนุกสนานนะครับผม ก็ที่มีทริปก็ จัดกับน้องๆอะไรเงี้ยก็ไปด้วยกันแค่ไม่กี่คนหรอกเป็นกลุ่ม กลุ่มผมก็ไม่ถึงสิบคันนะ แต่รถรถทุกคนทุกทุกคนทุกคันที่ผมไล่อ่ะ มัน เอาไว้ขับใช้งานทุกคันเลยนะ คันรถร้อยสิบคันน้องคันนั้นก็ ขับใช้งานนะคันนั้นกลับ จากกรุงเทพนครปฐมนะเอากรุงเทพกรุงเทพ ศรีสะเกษเลยนะ ประมาณห้าหกร้อยกิโลอ่ะขับมาแล้วอ่ะ ก็ไม่ธรรมดานะ โคตรอึดอ่ะ ผมไล่ผมจะไม่ค่อยบีบกำลังอัดนะแต่ผมผมไล่ยี่สิบมานานแล้วผมชอบอียี่สิบกว่าอีแปดห้านะผมไล่จริงๆนะ ผมไม่ชอบคนเอาไม่ชอบแบบ ไล่กำลังอัดเยอะๆนะผม โหผมมันร้อนอะเครื่องมันร้อนผมเสียวระเบิดอะไรเงี้ย ผมก็ชอบแบบรถจบมากกว่าดีกว่ารถ ที่ว่าไม่จบอะ ไม่มีแก๊กไม่มีอะไรเลยอะ ผมเป็นคนที่ว่าผมไม่มี ตอนแรกผมไม่เคยมีความรู้มาก่อนนะ มีพี่คนหนึ่งพี่ที่ในหมู่บ้านนะเขาสอนผมทำแต่ก่อนเขาทำคลิกแต่ก่อนเออผมจะช่วงสมัยนั้นเจ็ดเมื่อสิบปีที่แล้วเออประมาณสิบปีที่แล้วแหละ ผมจะทำคลิกทำออโต้อะไรเงี้ยแล้วก็มี Spark ไอ้ Spark ที่ว่า ตัวเก่าอ่ะเก่าๆอ่ะ Spark ร้อยสิบห้าเออแต่รุ่นนั้นแหละแล้วก็ ผมทำมาแต่ก่อนมันก็แรงนะแต่แต่ก่อนจมไม้นะ แต่ก่อนเขาดูแต่ไม้อะนะมันไม่มี จี พี เอส ให้ดูนะก็จมไม้แบบแป๊บเดียวอ่ะ แต่ก่อนเขาชอบไล่รถแบบ สองร้อยหนึ่งเมตรหรือสี่ร้อยสองเมตรเนี่ยประมาณนี้แหละผม ไล่ประมาณสี่ร้อยสองเมตรนะจมไม้นะคันนั้นอ่ะก็เป็นประสบการณ์นะก็ใครรู้อะไรก็แลกเปลี่ยนความคิดกันนะ คันนี้ก็อยากแรงกว่านี้ก็ ทำได้แต่ผมไม่ทำนะผม รถใช้ทุกวันคันนี้ใช้ทุกวันนะขี่ทำงานทำงานประจำผมนะ YouTube ก็ผมก็ทำ มันไม่ค่อยมีเวลาทำเนาะช่วงเนี้ยก็ประมาณนี้แหละ สำหรับใครสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับทุกคนเป็นเพื่อนกันนะผมก็อยากเป็นเพื่อนทุกคนนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมที่ดูคลิปผมนะขอบคุณอย่างมากเลยถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมในวันนี้นะ สวัสดีครับ